สวัสดีครับพบพ้อกันครับเบ้าไปเรื่อย ตามภาษาครัวไทยยโสครับ อันนี้ก็ช่วงยามแลงเมื่อนี้วุ่นวายมืดมือครับ เมื่อนี้ไปถอยโทรศัพท์ใหม่ครับ เพื่อมาเฮ็ดคลิปครับนี่ครับโอ้ย่อม กิจการทุกอย่างต้องมีการลงทุนครับสิเฮ็ดหยังก็ต้องมีการลงทุนครับ นี่ทั้งซื้อขาตั้งกล้องใหม่ทั้งถอยโทรศัพท์ใหม่เอาแล้วครับเริ่ม จะเอาเรื่องแล้วครับ ผม นี่ครับ เลยพามาเบิ่งบรรยากาศในคอกหมูครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็สิมา ให้ตอน ให้อาหารยามแมลงว่ามันวุ่นวายขนาดไหนครับเนี่ย นี่ขนาดว่าพอละละมันความสะอาดได้ครับเนี่ย นี่มันแค่ขนาดนี้แล้ว อืม ครับเดี๋ยวพาสิ เมื่อว่าสิเฮ็ดความสะอาดสิมา จับหมูหน่อยขึ้นคอกนี่ครับ นี่ขึ้นคอกอนุบาลก่อนครับแต่ว่าพ่ออนุบาลครับ สิล้างทำความสะอาดพื้นก่อนยังสิ เอาขึ้นอนุบาลมื้ออื่นมื้ออื่นฮอดมื้อพอดี เย็บหามือยานม ครับ ครับผม ครับว่ามันวุ่นวายขนาดใด ไปตัวที่หนึ่ง แจกไปก่อน ที่หนึ่ง ครับผมโอเคลองกันเรื่อยๆครับ เออ โอ้ นี่ครับเบอร์สองยังหนาครับ ย้อนแสงนี่นะครับ ที่สาม ไป สี่ห้าหก สี่ตัว นี่จำมั่มกับมูครับ ไงครับ วันสี่สิบโลละ นี่บักลูกหลอดครับลูกสุดท้อง ว่ามันผมเหรอครับ โอเคครับสีล่างข้อ เอามันออกก่อน เออ ครบแล้วครับข้อนี้สิบสี่ตัว ครับ ครับข้อนี้สิบสี่ตัว มือเอินครบยี่สิบห้ามือครับนี่ สียานมมือเอินครับ เหลืออีกคอกนึงครับนี่ เอ๊ะสิลงพี่ คอกนึง คอกนี้ สิบเอ็ดตัว คอกนี้เพิ่งได้ เก้ามือครับ วัดยานมแต่เราขึ้นมาไปกงก่อนครับที่ล่างเพื่อน ครับ โอ้ยมอมแม่มครับ ครบแล้วครับ หมู โอ้ยว่าสิจับไป ครับก็ขอน้ำเมื่อกี้ครับ ลองก่อน ขอดู น้ำเมื่อกี้ครับ โอเคคือกันครับ เขามันกิน ให้มันกินอาหารเม็ดแล้วครับ เห็ดโจกให้มันกินพอแล้วก็ให้มันเริ่มหัดอาหารเม็ด มันกินอาหารเม็ด นะครับโฮแซวเอง มาลุ่มมาตุ่มกันอยู่คุณ หัดกินนะครับ แต่แต่วันทั้งทีบ่ค่อย ไอ้ กินเท่าใดคนยัง วันละหัดให้มันกินครับก็เลยเอาไว้ให้มันกินซื่อๆทั้งที มันก็เลยกินเพราะนั้นเป็นแต่ทางนี้มันกินเป็นแล้วครับ เอาสิยานมมันแล้ว เอาหน้ามันก่อนครับ ครับ เมนี่แหละครับ นี่ครับช่วงนี้ยามแมลงก็เลยเอาขึ้นคอกไว้ผมสิทำความสะอาดคอก แล้วก็สิพร้อมยานมมันครับนี่ก็เลยเอาขึ้นมา หามกันไอ้ตัวนี้สามสายสองสายนี่ครับชุดสองชุดนี่พร้อมปล่อยครับ อืม ราคา จัดจังใดหรือเฮ็ดจังใดจั่งสิได้กำไร เพื่อจะมาจุนเจือครอบครัวเดี๋ยวผมจะ เว้านำ ตอนช่วงเช้าช่วง หาหมู่คุยสภากาแฟยามมื้อเช้าครับผมจะสิมาคุยให้ฟัง กับไอ้เรื่องพวก ราคาพวกเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่ได้อยู่รอด จะเฮ็ดเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ได้ครับนี่ครับแต่ว่าถ้ากลับมาอยู่บ้านมันต้องมีแนวเฮ็ดครับถ้าบ่มีแนวเฮ็ดเฮาก็อยู่บ่ได้เพราะมันต้องมีค่าน้ำค่าไฟ ค่านู่นค่านี่ แต่ว่ามันก็สิประหยัดกว่าอยู่ใน เมือง อยู่ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้อยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้เฮ็ดไปครับ เฮามี ทุกคนเฮาสามารถ คิดแล้วมีความรู้อยู่แล้วเฮามาดัดแปลงมาประยุกต์เอาครับแค่นี้แหละครับมาพาชมไอ้หมูน้อยครับ นี่ครับผมถ้าคลิปนี้ หรือคลิปนี้หรือคลิปใดที่มันมีสาระมีประโยชน์ก็ซอยแชร์ซอยกดติดตาม ซอยกดคอมเมนต์ ให้ผมแน่เด้อครับผมครัวไทยยโสขอบคุณครับสวัสดีครับ